ทั้งศาสนาทั้งขนบธรรมเนียม และทั้งการบูชา มันไร้ประโยชน์งั้นเหรอ
ถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฟากของแม่น้ำ เขาจะต้องทำยังไง
ถ้าน้ำไม่ลึกเกินไป ก็เดินลุยไปได้ แต่หากน้ำลึก ก็ต้องพายเรือข้ามไป หรือว่าว่ายน้ำข้ามไป
แล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปล่ะ ถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำ ถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือ ถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฟากของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองล่ะ
เราจะเรียกเขาว่าคนโง่ โง่ที่สุด
มันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุมภาพมายาและความเขลาด้วยการใช้สติปัญญา เขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไถ่บาปอย่างนั้นเหรอ ถ้าเขาทำพิธีบูชาถวายเครื่องเซ่น หรืออดอาหาร หรือทำพิธีอื่นๆ เขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไป
เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้ว เจ้าช่างมีเมตตา โอ้พุทธะ